การเอากะปิ มาคั่ว ให้หอมก่อนนะคะ ช้อนหนึ่ง ให้แค่แบบ เหมือนเหมือนเราเอามาย่างไฟอะ มีกลิ่นหอม นี่คือมะเขือเหลืองนะคะ ที่ เรามา เอาเม็ด แคะเม็ดออกนะคะนี่ก็คือเตรียมเครื่องปรุงแล้ว กะปิมะนาวกระเทียมน้ำตาล นะคะเดี๋ยวเราจะมาตำกัน เลย มะเขือเมื่อกี้นะคะพอเรานี่ปุ๊บเราก็เอาไป กรองนะคะเราก็จะได้เมล็ดอย่างเงี้ย นะคะเดี๋ยวจะมาเป็นส่วนผสมในน้ำกะปิน้ำพริกกะปินะคะ ค่ะอันดับแรกก็ใส่กระเทียมลงไป โขลก โขลกให้ละเอียดก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่พริกเข้าไป ตามปริมาณเลยนะคะตามที่ แล้วแต่ว่าเรา ต้องการความเผ็ดมากน้อยขนาดไหน ตำเข้าไปนะคะตำพอหยาบๆพอนะคะไม่ต้องตำแบบ ละเอียดมากนักนะคะ หลังจากนั้น นี่ ตอนนี้ก็ พอหยาบแล้วนะคะ ก็เอาน้ำตาล นะคะ ลงไป นะคะ แล้วแต่นะคะ น้ำตาลลงไปเสร็จก็โขลก พอน้ำตาลพอ หลังจากนั้นก็เอามะเขือพวงลงไป แค่นี้พอนะคะ แล้วก็กะปิ ที่เรา ไปย่างไฟไว้แล้วนะคะ เห็นไหม นะคะ หลังจากนั้น ก็มะนาวนะคะ บีบมะนาวลงไป นะคะ มะนาวเสร็จเดี๋ยวเราก็นี่ นั้นก็เติมน้ำ น้ำน้ำอุ่นนิดนึงนะคะ แล้วก็นี่คือไฮไลท์สำคัญนะคะมะเขือ นี่ จะใส่มะเขือเนี่ยลงไป นะคะ นี่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำตักขึ้น หน้าตานะคะ อันนี้ถ้าใครอยากเพิ่มเติมก็ โรยอันนี้ลงไปเพิ่มก็ได้นะคะ นี่ ตกแต่งหน้า อลังมากนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำพริกนะคะ น้ำพริกกะปิสูตรทางเหนือเลยนะคะ รสชาติ กลมกล่อม โอ้โห เจอลูกโดดเข้าไปนี่ก็นะ โอเคค่ะ เอามะเขือ หั่นเป็นชิ้นนะคะ มาต้มก่อนลวกก่อน เวลาเราเอาไปชุบไข่ทอด จะได้สวย นี่ก็ทอดไข่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาชุบ นี่นะคะหน้าตาของ มะเขือ อันนี้คือไข่ชุบชะอมทอดนะคะ ว้าว ว้าว อันนี้คือได้ไข่ซุปชะอมทอดแล้วนะคะ เราก็จะนำมาหั่น น่ากินมากนะคะ สวยงาม อันนี้คือหม้อต้มซุปนะคะ เราจะทำต้มฟัก และอันนี้คือฟักที่เราหั่นเป็นชิ้นแล้ว อันนี้ วันนี้เราใช้เป็นโครงไก่นะคะ ต้มซุป ตุ๋นฟัก ตุ๋นไปอย่างนี้เลย ตุ๋นไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คือหม้อตุ๋นฟักนะคะ เราจะทำเป็นน้ำซุป หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ตุ๋นไปเรื่อยๆ กินกับน้ำพริกกะปิอร่อยมากนะคะ อ่ะมาดูขั้นตอน นี้ คือนำกะปิมาละลายน้ำนะคะ แล้ว ผสมกับน้ำตาล น้ำตาลทรายอ่ะ ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ น้ำปลานิดนึง เราจะมาทำ ผักบุ้ง แบบเนื้อเนื้อกันนะคะ ที่จะต้องใช้ก็คือมี น้ำปรุงรสกะปิแล้วก็กระเทียม ขาดไม่ได้ก็คือผักบุ้งนะคะอ่ะ อ่ะทีนี้เรามาดูวิธีการทำผัดผักบุ้งใส่กะปิ แบบทางเหนือหรือที่เขาเรียกว่านาบผักบุ้งนะคะ ตั้งกระทะไฟ ร้อนนะคะ ก็ ถาดร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไป นะคะ เครื่องปรุงเรามีไม่ไม่มีอะไรมากนะคะก็จะมีแค่กระเทียม ผักบุ้ง นะคะแล้วก็น้ำ น้ำอุ่นผสมกะปิน้ำตาลแค่นั้นนะคะ เราจะใช้ตัวนี้เป็นเป็นแทนสำหรับซอสปรุงรสนะคะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วเราก็เอา กระเทียม ลงไปนะคะ หลังจากนั้น ก็ตามด้วย ผักบุ้งเลยค่ะ พอผักบุ้งลงไปสุก แล้วก็ตามด้วยนะคะ อืม แค่นี้เองนะคะ สุกละ ก็ปิดกระทะ ลองไปทำดูนะคะ อร่อยค่ะ นี่ นี่คือต้มจืดฟักนะคะ ต้มจืดฟัก ซี่โครงไก่ หน้าตาน่ากินเลยค่ะ อ้าว อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำพริกกะปิกับเครื่องเคียง นะคะ แซ่บมากๆนะคะ อันนี้คือผัดผักบุ้งไฟแดงธรรมดานะคะ และอันนี้คือผัดผักบุ้งใส่น้ำกะปินะคะ เป็นสูตรเฉพาะของทางเหนือ นะคะ ค่ะ ขอให้มีความสุข กับคลิปวิดีโอนี้นะคะ น้ำพริกกะปิกับเครื่องเคียง